สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการเปิดดวงเฮงเฮงวันนี้ก็เป็นเช้าวันพฤหัสบดีแล้ว เจอเจออาจารย์เอได้นะคะ ทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้วันสบายๆนะคะต้องสวัสดีอาจารย์เอนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องเอ็มครับ แล้วก็สวัสดีแฟนรายการ thetcctv ทั่วประเทศ ผมอาจารย์เอตาเพชรศาสตร์พลังจิต ย้อนอดีตพิชิตอนาคต ไม่มีหน้าม้า ไม่มีมั่ว ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจารย์นะคะวันนี้เราก็จะมีการมาเจาะลึกเรื่องดวงของคุณผู้ชมทางบ้านด้วยสำหรับคนที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาหาอาจารย์เอนะคะง่ายๆพิมพ์ ที ซี เว้นวรรคตามด้วยวันเดือนปีเกิดของคุณเรื่องที่คุณอยากจะถามนะคะส่งมาที่ สี่หกสี่เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ครั้งละสามบาทเท่านั้นค่ะหรือว่าใครอยากจะโทรมาแล้วฝากเรื่องของคุณไว้ก็ได้นะคะที่หมายเลข ศูนย์สองหกแปดเก้าสามหกเจ็ดสาม รายการเปิดดวงเฮงๆของเรานะคะนอกจากจะมีการดูดวงศาสตร์แปลกๆแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีอาจารย์ของเราเนี่ยมานั่งเจาะลึกเรื่องดวงเนี่ยกันทุกวันเลยโดยเฉพาะวันนี้อาจารย์มีอะไรมานำเสนอคะ
วันนี้อาจารย์เมื่อวานนะครับก็อาจารย์บอยวาไรตี้
ค่ะ ใช่แล้ว
ก็ได้เรียนท่านผู้ชมไปแล้วว่า
ค่ะ
เป็นวันคล้ายนะครับวันประสูติวันกำเนิดแห่งองค์พระศรีคณยะแห่งองค์พระพิฆเนศเทพผู้ประทานความสำเร็จแห่ง
ค่ะ อืม
ศาสนา
ค่ะ
พราหมณ์หรือฮินดู นะครับวันนี้อาจารย์เอตาเพชรจะมานำเสนอว่าพระพิฆเนศกำเนิดจากใครกำเนิดจากสิ่งไหนนะครับ
ค่ะ
น้องเอมอยากทราบไหม
ค่ะ อยากทราบค่ะอาจารย์เพราะว่าโดยส่วนตัวของเอ็มแล้วเป็นพิธีกรเนี่ยเรื่องของพระพิฆเนศเนี่ยจะโดยตรงกับสายงานที่ทำเลยนะคะกำเนิดมาจากอะไรบ้างคะอาจารย์
วันนี้เราจะทราบว่าองค์พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จกำเนิดจากสิ่งไหนแล้วก็ทำไมงาท่านถึงหัก
ค่ะ เออเพราะอะไรอาจารย์
นะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่องค์พระศิวะก็คือเป็นพระสวามีแห่งองค์พระแม่อุมาเทวี
ค่ะ
ได้ไปบำเพ็ญศีล
อืม
แล้วก็ปล่อยให้พระแม่อุมาเทวีน่ะอยู่ในตำหนัก
ค่ะ
คราวนี้พระแม่อุมาเทวีท่านก็เหงา ขณะที่ท่านกำลังสรงน้ำอาบน้ำอยู่
ค่ะ
ท่านก็เลยนึกสนุกขึ้นมาเอ๊ะก็ในเมื่อพระศิวะ มีพระขันธกุมารเป็นลูกชาย
ค่ะ
ซึ่งใช้อำนาจมนต์เนี่ย ถือกำเนิดพระขันธกุมารขึ้นมาก็เป็นลูกชายคนแรก
ค่ะ อืม
ท่านก็เลยตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ในขณะที่ท่านเนี่ยกำลังสรงน้ำอาบน้ำอยู่
ค่ะ
ท่านก็ได้อาบน้ำแล้วก็ เรียกว่าชำระเหงื่อใคร
อ๋อ
ใครที่ท่านออกมาเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
เอามาปั้นเป็นรูปเด็กเอามาปั้นเป็นตัวเด็กพอปั้นเสร็จปุ๊บสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นถือกำเนิดเป็นองค์พระพิฆเนศ
อืมแล้วทำไมต้องเป็นเศียรเป็นช้างอะคะอาจารย์
ยังยังไม่ถึงตอนนั้น
ยังอ๋อ
เริ่มแรกเลยองค์พระศรีคณยะหรือว่าองค์พระพิฆเนศกำเนิดเป็นเด็กเด็กอายุประมาณเนี่ยก็ประมาณ
ค่ะ อืม
ห้าหก ขวบ สี่ห้า ขวบกำลังน่ารักทีเดียว
ค่ะ
คราวนี้ตอนนั้นพระศิวะไม่รู้เพราะพระศิวะนั่นกำลังไปบำเพ็ญศีลอยู่ พระแม่อุมาเทวีก็เลยสั่งว่า พระพิฆเนศตั้งชื่อให้แล้วนะแปลว่าผู้ทรงบารมีผู้ทรงความสำเร็จผู้ทรงอำนาจหรือไม่ก็เจ้าแห่งสวรรค์นั่นเองเจ้าแห่งสวรรค์น้อย
ค่ะ อืม ค่ะ
พระพิฆเนศลูกจงไปเฝ้าประตูทางเข้าไว้อย่าให้ใครสักคนเข้ามาหาแม่ได้แม่จะสรงน้ำแม่จะอาบน้ำ
อ๋อ ค่ะ
ใครก็ห้ามเข้าเด็ดขาดเด็กเกิดมายังไม่ทราบว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่
ค่ะ
ขณะนั้นขณะนั้นพระพรหม
อืม
ท่านก็เดินทางมาพระพรหมสีหน้านะครับเพื่อจะมาเฝ้าองค์พระแม่อุมาเทวีเจอพระพิฆเนศก็ให้พระพิฆเนศก็ไม่เขาเรียกว่าไม่รู้หน้าอินหน้าพรหมเคยได้ยินไหม
ค่ะ ค่ะ ด้วยด้วยคำสั่งของแม่เชื่อแม่
ถือเป็นใหญ่
ค่ะ
ถือคำสั่งแม่เป็นที่สุดแล้วพระพรหมนะครับ
อืม
พระพรหมนะครับก็ท่านก็กำลังจะนี่นะฮะกล้อง
ค่ะ นี่อาจารย์มีภาพมาให้ชมกันด้วย
close up นะครับ พระพรหมสีหน้า
ค่ะ
ท่านก็จะเข้ามานมัสการพระแม่อุมาเทวีพอมาเจอองค์พระพิฆเนศ
ค่ะ
พระพิฆเนศตอนนั้นยังเป็นเด็กอยู่นะครับเศียรของท่านหรือหัวก็ยังเป็นคนอยู่นะครับ
อืม
พระพิฆเนศไม่เข้าก็เรียกว่าสู้รบกัน
ค่ะ
พระพรหมเตลิดเลยสู้แรงอิทธิฤทธิ์ของพระพิฆเนศไม่ไหวคราวนี้พระอินทร์มาบ้างละ
อืม ค่ะ
พระอินทร์ก็จะมาเฝ้าพระแม่อุมาเทวีเหมือนกันพระพิฆเนศก็ไม่ให้เข้าอีกสู้รบกันอีกก็เตลิดหนีไปเขาเรียกว่าไม่ไว้หน้าอินทร์หน้าพรหมคราวนี้นะครับจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องมาว่าทำไมพระพิฆเนศถึงต้องมีเศียรเป็นช้าง
ค่ะ ค่ะ
เสด็จพ่อมาสิครับพระศิวะนะครับกล้อง close up ครับ
อ่า
พระศิวะอยู่องค์นี้เลยนะครับเนี่ย
องค์นี้ องค์นี้ องค์นี้นะคะอาจารย์เตรียมมาให้ด้วย
องค์นี้เลยนะครับนี่นะครับ
ค่ะ
นะครับพระศิวะนี่นะครับก็เสร็จจากการบำเพ็ญศีล
อืม
ก็กำลังจะเดินทางมาหาเอ่อพระแม่อุมาเทวีก็คือจะกลับบ้านแหละคราวนี้ก็กำลังจะเดินเข้าตำหนักประตูก็เจอเด็กผู้ชายคนหนึ่งน่ารักเชียว
ค่ะ ค่ะ
ยืนเท้าสะเอวอยู่เลย
เจอพระพิฆเนศนั่นเอง
ไม่ให้เข้า
ค่ะ
ไม่ให้เข้า
อ่า พระศิวะก็
พระศิวะท่านก็เอบ้านเรา
วิมานก็เป็นวิมานของเรา บ้านก็บ้านเรา
ถูกต้องถูกต้องคราวนี้มันเป็นเรื่องอะสิ
ค่ะ อืม
เนื่องจากเด็กเนี่ยเชื่อฟังคำสั่งของแม่เท่านั้น
ค่ะ
ก็บอกว่าไม่ให้เข้าบอกเอเออเนี่ยนะพ่อหนูน้อย
อืม
วิมานเนี่ยเป็นของเรากับเอ่อมเหสีของเราพระแม่อุมา
พระแม่อุอ่า ค่ะ
ขอเข้าไปหน่อยเถอะพระศิวะท่านก็ไม่อยากมีเรื่องเพราะว่าเห็นว่าเป็นเด็ก
ค่ะ
พระพิฆเนศอย่างไรก็ไม่ให้เข้านะครับก็เลยต้องสู้กันสู้กันต้องนานนะครับสู้กันด้วยอิทธิฤทธิ์ก่อนคราวนี้ในเมื่ออิทธิฤทธิ์พระพิฆเนศนี่เรียกว่าเกิดจากเหงื่อใครของพระแม่อุมาเทวีนี่พุทธานุภาพสูงล้นทำอย่างไรพระพิฆเนศก็ไม่ยอมให้เข้าพระศิวะท่านก็เลยด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวหยิบตรีศูลของท่านนะครับก็คือไม้สามง่ามนะครับเนี่ยรูปสามง่ามให้เป็นไม้เนี่ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เฟี้ยงไปพอเฟี้ยงไปเสร็จปุ๊บพระพิฆเนศเนี่ยมองเห็นว่าเป็นรูปของพระศิวะ
ค่ะ
ในแวบหนึ่งในความทรงจำโอ้นี่เป็นพ่อนี่ว่าพระพิฆเนศท่านก็เลยยืนให้เศียรนั่นให้สามง่ามเนี่ยตัดคอท่านหลุดออกไป
อืม โอ๊ย
พอตัดคอคราวนี้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมพอตัดคอเสร็จปุ๊บขณะที่กำลังโดนตัดคอน่ะพระพิฆเนศก็ร้องเสด็จแม่ช่วยด้วย
ค่ะ ค่ะ
พระแม่อุมาเทวีกำลังสรงน้ำอยู่ โอ้โหเรียกว่าสามโลกเนี่ยสั่นสะเทือนเลยโลกสวรรค์พื้นพิภพและพื้นน้ำบาดาลเนี่ยเรียกว่าพระนารายณ์กำลังนอนอยู่ใต้เกษียรสมุทรนะกับพญานาคอนันตนาคราชนาคเจ็ดเศียรเนี่ยสั่นสะเทือนไปทั้งสามโลกเลยพระแม่อุมาเทวีก็ออกมาจากวัง
โอ้โฮ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เห็นลูกเศียรขาดคอขาดเกิดเรื่องสิคราวนี้คราวนี้พระแม่อุมาเทวีนี่แปลงร่างเลยนะแปลงร่างใหญ่เป็นพระแม่ทุรคา
ค่ะ
เคยเห็นไหมครับท่านผู้ชม
อ๋อเป็นเป็นอีกปางหนึ่งของพระแม่นั่นเองตอนที่พระแม่อาจจะทรงกริ้วโกรธโกธาอะไรอย่างงี้
เป็นอีกปางหนึ่ง หรือเรียกอีกในหนึ่งว่าพระแม่กาลีเรียกว่าแลบลิ้นปิ้นตานะครับมีหลายสิบกรเรียกว่าถ้าเกิดว่าท่านนะครับ
ค่ะ อาๆค่ะ
โมโหนะแล้วก็เอาฝ่าบาทเนี่ยเท้าของท่านกระทืบไปที่พื้นเนี่ยสามโลกแตกละเอียดเลย
โอ
คราวนี้ร้อนถึงพระอินทร์พระพรหมพระ
้ ค่ะ
นารายณ์
ต้องรวมตัวมาช่วยเหลือกัน
พระจันทร์พระอังคารพระอาทิตย์พระศุกร์พระเสาร์เนี่ยพระราหูมากันใหญ่เลยมาอ้อนวอน
ค่ะ อืม
ขอพระแม่อุมาเทวีตอนนั้นก็ได้อวตาร
ค่ะ
มาเป็นพระแม่ทุรคาแล้วก็อวตารมาเป็นพระแม่กาลีด้วย
ค่ะ
นะครับท่านก็ได้บอกว่าได้ถ้าท่านคืนชีวิตให้ลูกเราได้
อืม
เราจะยอมยกโทษให้
ค่ะ
ทำยังไงดีนะก็ตายไปแล้วนี่หัวก็หลุดไปแล้วต่อก็ไม่ติดแล้วเพราะว่าด้วยอาวุธแห่งเทพก็คืออาวุธของพระศิวะเนี่ยถ้าฟันแค่นั้นต่อไม่ติดแน่นอนคราวนี้พระนารายณ์นะครับที่ทรงจักรเนี่ยจักรหมุนอยู่เนี่ยก็ได้บอกว่าเอาอย่างนี้สิครับเอ่อองค์พระศิวะท่านลองหาเศียรของอะไรก็ได้มาทดแทนพระศิวะท่านก็เลยบอกว่าได้งั้นให้เป็นหน้าที่ของพระนารายณ์ไป
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะๆ ค่ะ
พระนารายณ์ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานนึกภาพไหมครับนี่คือนิ้วของอาจารย์เอนะครับแล้วก็จักรจะอยู่รอบๆนิ้วนะครับหมุนนะครับพระนารายณ์ก็ตั้งจิตว่าสัตว์มนุษย์คุธาเทวราชหรือแม้กระทั่งนางอัปสรตนใดนางใดถ้าถึงแก่วรกรรมแล้วหันหน้ามาทางทิศตะวันออกเราจะเฟี้ยงจักรนี้ไป
ค่ะ ค่ะ
ขอให้นำเศียรนั้นนะบั่นคอแล้วก็นำมาต่อกับองค์พระพิฆเนศคราวนี้ก็เฟี้ยงจักรไปไปที่เขาไกรราชเขาไกรราชจะมีทั้งนางกินรี
ถูก ค่ะ อืม
มีทั้งมนุษย์คุธาพญาครุฑ
ค่ะ
ทันใดนั้นเองก็มีช้างโขลงหนึ่งเป็นช้างแม่ลูกอ่อน
ค่ะ
พอดีเจ้าช้างน้อยตัวนี้ดันหันหน้ามาทางทิศตะวันออกจักรของพระราม
เออ
นะครับขออนุญาตครับจักรของพระนารายณ์นะครับก็เลยตัดเศียรของช้างตัวนั้นน่ะแล้วก็นำมาวางไว้เบื้องหน้าพระศิวะก็เลยไล่เวทต่อเศียรให้เป็นองค์พระศรีคณยะองค์พระพิฆเนศแล้วก็พระแม่อุมาก็เลยคลายความโกรธก็เลยจำแรงร่างมาเป็นพระแม่อุมาองค์เดิมแต่ยังไม่จบนะทำไมพระพิฆเนศเด็กแค่มีเศียรเป็นช้างถึงได้มีอำนาจบารมีล้นขนาดนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ เพราะอะไรคะอาจารย์
เนื่องจากว่าพระแม่อุมาไม่ยอมแค่นี้ไม่เพียงพอ
อืม ๆ
ถือว่ายังหมิ่นกันอยู่เทวดาทุกชั้นฟ้าพระอินทร์พระพรหมพระนารายณ์พระศิวะก็เลยให้พรมอบอาวุธของตนเองนะครับพระศุกร์พระเสาร์พระอาทิตย์พระราหู
ค่ะ โอ้โฮ
มอบอาวุธของตนเองนะครับเทวดาแต่ละองค์นี่จะมีอาวุธหลายหลายชิ้น
ค่ะ ค่ะ
บ้างก็มอบจักรให้บ้างก็มอบ อุ้ยเยอะแยะหมดเลยแล้วก็พระศิวะก็ให้พรบอกว่าขอให้พระศรีคณยะหรือพระคเนศเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งสติปัญญา
อา ค่ะ อืม
และความสำเร็จ
ค่ะ
ถ้าจะประกอบกิจมนุษย์คุธาเทวราชจะบวงสรวงขอพรต้องร้องขอพรกับพระพิฆเนศก่อน
อืมค่ะ
ถึงจะสำเร็จสมมติว่าจะไหว้พระศิวะ
ค่ะ
นะครับต้องขอพรกับพระพิฆเนศก่อน
พระพิฆเนศก่อน
สมมติว่าจะไหว้พระพรหม
ค่ะ
ต้องโอมสีคเนยานมหา
ค่ะ
โอมสีคเนยานมหาโอมสีคเนยานมหาแล้วก็ร้องขอพรกับพระพิฆเนศแล้วค่อยไปไหว้เทพองค์นั้น
อ๋อค่ะ
ถ้ามนุษย์คุธาเทวราชองค์ใดไม่ยอมร้องอ้อนวอนสวดภาวนาขอพรกับพระพิฆเนศก่อนนะครับถือว่าการขอพรครั้งนั้นต่อองค์เทพองค์เทวี
ค่ะ อืม
ไม่บังเกิดผล
ค่ะ
คราวนี้ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งคราวนี้จะมาเข้าถึงช่วงพระพิฆเนศงาหักแล้ว
ค่ะ เพราะอะไรคะอาจารย์เล่าเลย
คราวนี้นะครับก็พระพิฆเนศก็ยังรับหน้าที่เฝ้าวังอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ
คราวนี้ก็ปรสุรามปรสุรามคืออีกหนึ่งอวตารขององค์พระนารายณ์ได้อวตารมาเป็นพราหมณ์
ค่ะ
แล้วก็ได้รับขวานแห่งพระศิวะมาเล่มหนึ่งนะครับก็เดินเข้ามาตอนนั้นพระพิฆเนศยังเด็กอยู่ก็ยังไม่เป็นที่โด่งดังนักเพราะยังไม่ได้ออกศึกอะไรนักหนาปรสุรามก็ได้รับสิทธิพิเศษให้เข้าเฝ้าพระศิวะพอเดินมาถึงหน้าประตูพระพิฆเนศไม่เข้าตอนนั้นมีเสียงเป็นช้างแล้วนะ
ค่ะ อืม อือ ๆ ๆ
มีเสียงเป็นช้างแล้วก็ต่อสู้กัน
ค่ะ
จะเข้าให้ได้ปรสุรามคือในอวตารหนึ่งขององค์พระนารายณ์คราวนี้ปรสุรามสู้ไม่ได้
ค่ะ
เนื่องจากบารมีแห่งองค์พระพิฆเนศเนี่ยสูงล้นทีเดียวก็เลยใช้ขวานเล่มนี้เฟี้ยงไปที่องค์พระพิฆเนศจริงๆองค์พระพิฆเนศเนี่ยสามารถจะทำลายขวานเล่มนี้ได้แต่เห็นว่าเป็นขวานของเสด็จพ่อพระศิวะก็เลยให้เกียรติก็เลยโอมศิวะนมหาโอมศิวะนมหาสามจบ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ขวานเล่มนั้นนะครับซึ่งเป็นขวานของเสด็จพ่อคือพระศิวะก็เลยมาบั่นงาของพระพิฆเนศหักพอบั่นงาหักเสร็จปุ๊บพระโอ้โหเรียกว่าสามโลกสะเทือนเลยพระศิวะท่านก็เสด็จออกมาคราวนี้ปรสุรามก็เป็นลูกศิษย์ของพระศิวะพระศิวะก็โกรธไม่ลงอีกโกรธไม่ลงจริงๆก็เลยต้องบอกว่าเนี่ยนะที่มาที่ไปเป็นอย่างเงี้ยเขาได้รับคำบัญชาจากเราให้เฝ้าประตูวังเอาไว้ปรสุรามก็สำนึกผิด
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยขอลาไปอยู่ที่โลกมนุษย์แล้วก็บำเพ็ญศีลต่อไปนะครับอ่ะคราวนี้นะครับในเมื่อท่านรู้ที่มาที่ไปขององค์พระศรีคเนยะพระพิฆเนศแล้วนะครับมีอยู่วัดหนึ่งในประเทศไทย
ค่ะ นี่
ที่มีองค์พระพิฆเนศใหญ่ที่สุดในโลก
นี่ ตอนต้นรายการเราก็ขึ้นภาพให้ชมแล้วนะคะที่เป็นพระพิฆเนศสีชมพู
ใช่นะครับ ถูกทีเดียว
นะคะองค์ใหญ่จริง เอ็มก็เคยได้มีโอกาสไปสักการะบูชามาเหมือนกัน เดี๋ยวรบกวนทีมงานขึ้นให้อีกครั้งนึงละกัน
ครับ ครับ
นะคะ พระพิฆเนศองค์นี้ตั้งอยู่ที่วัดไหนคะอาจารย์
อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ค่ะ
นะครับชื่อว่าวัดสมานรัตนารามหรือว่าวัดใหม่ขุนสมาน
อืม ค่ะ
คำว่าขุนสมานเนี่ยอาจารย์มองย้อนภาพนึกไปเองนะนี่เป็นความคิดส่วนตัว
ค่ะ
เมื่อก่อนขุนสมานอาจจะเป็นข้าราชบริพารในวังแล้วก็ซื้อที่ซื้อทางไว้เยอะ
อืม ค่ะ
พอตกมาถึงลูกหลานอาจจะเกิดความศรัทธาในพระพุทธศาสนาแล้วก็มอบที่บางส่วนถวายวัด
อืม ค่ะ
ทางวัดก็เลยนำชื่อขุนสมานเนี่ย ตั้งไว้เพื่อเป็นเกียรติประวัติ
อ๋อ
นะครับวัดนี้มีองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นปางนอนสีชมพูทีเดียวสีนี้แรงฤทธิ์ปางนอนนี่เขาเรียกว่าปางเสวยสุข
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับถ้าใครก็แล้วแต่นะครับได้มีโอกาสไปเที่ยวที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ค่ะ
และได้มีโอกาสไปกราบไหว้นมัสการนะครับมีที่เด็ดนะครับ ไม่ใช่มีแค่องค์พระพิฆเนศเท่านั้นองค์ทวยเทพเต็มไปหมดเลยแล้วก็รอบๆนะครับฐานของพระพิฆเนศเนี่ยนะครับก็จะมีองค์พระพิฆเนศหลายสิบปาง
อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะคล้ายๆกับพิพิธภัณฑ์นะคะตอนอาจารย์เอ็มเคยเดินเข้าไปแล้วก็สักการะ
ใช่ เอ็มเคยไปใช่ไหม
เคยค่ะสวยมาก
เอ็มเห็น หนูสองตัวไหม
เห็นค่ะอาจารย์
หนูกระซิบข้างหู
ทำพิธีเรียบร้อยอันนี้คือความเชื่อคือยังไงคะอาจารย์การประกาศซิบข้างๆหูหนู
คืออย่างนี้หนูมีนัยยะ
ค่ะ
นัยยะก็คือว่าอย่างพระพรหมเนี่ยนะครับก็ ทรงนกยูง
ค่ะ
นะครับแล้วก็พระนารายณ์ พาหนะของท่านคือพญาครุฑแต่ว่าพระพิฆเนศเนี่ยท่านเป็นช้างเสียเป็นช้างกลับกลายเป็นว่าพาหนะของท่านคือหนู
อืม ค่ะ แล้วทำไมหนูถึงได้แบกรับช้างได้ล่ะคะอาจารย์
ก็เป็นหนูอิทธิฤทธิ์อีกนั่นแหละเพราะเมื่อก่อนเนี่ยหนู
อ๋อนี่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 ขึ้นมาแล้วค่ะอาจารย์
หนูตัวนี้เป็นพญายักษ์
ค่ะ
แล้วก็ยังแบบเป็นพญายักษ์ที่แบบว่ามีอิทธิฤทธิ์ชอบเกะกะระรานไปรบกับพระอินทร์ไปทำลายล้างพวกพราหมณ์พระพิฆเนศท่านไปปราบพอไปปราบเสร็จพอพระพิฆเนศท่านจะสังหารหนูตัวนี้ก็สำนึกผิดกลายร่างเป็นอสูรแล้วก็บอกว่าเออจะจะจะสำนึกผิดแล้วพระพิฆเนศก็เลยบอกได้งั้นเจ้าอยากเป็นหนูใช่ไหมเจ้าจงเป็นพาหนะให้ข้าเนี่ยเออขี่ไปไหนมาไหนคราวนี้หนูตัวนี้ก็จะเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าขันที
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ขันที
อ่ะ วกกลับไปประเทศจีนก็คือใกล้ชิดพระพิฆเนศใครอยากจะมานำเสนออยากจะนำเรื่องไปเอ่ออ้อนวอนต่อพระพิฆเนศนะครับก็ให้มากระซิบที่หูของ
ค่ะ คล้ายๆเป็นเลขาส่วนตัวเลยนะอาจารย์
<laughs> เป็นเลขาเรียกเป็น consult ที่ปรึกษาของพระพิฆเนศ
อ๋อก็ ก็คือว่าหนูตัวนี้จะนำสารเนี่ยไปบอกพระพิฆเนศอีกทีหนึ่ง
ถูกต้อง
ให้สำเร็จผลเหมือนกับว่า
ถูกต้อง
เวลาที่เราไปขอหนูเราต้องมีการติดสินบนหนูด้วยใช่ไหมอาจารย์
อ่าเหมือนศาสนาพุทธเนี่ยเวลาไปทำบุญเนี่ยก็จะมาคุณขอให้ลูกถูกหวยสามตัวเถอะ
ค่ะ อ่าอ่า
ขอให้ลูกสอบไล่ได้แล้วลูกจะมาบนบานด้วยนะนี่ก็เป็นการแก้บนแล้วท่านไม่ได้ร้องขอนะแต่ว่ามันเป็นนิสัยแล้วก็เป็นพฤติกรรมซึ่งเป็นในทางที่ดีไม่อย่างนั้นถ้าไม่ไม่มีใครไปบนบาน
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
วัดก็ไม่มีรายได้เข้าวัดเช่นเดียวกัน
ค่ะ
อย่างพญาหนูตอนนี้ ก็นำเรื่องราวของคนที่มากระซิบขอพรไปเรียนนะครับบังคมทูลกับองค์พระพิฆเนศ
อาจารย์หนูมีคำถามอีกแล้ว
เชิญ
แล้วทำไมเราไม่ถึงขอกับพระพิฆเนศโดยตรงเลยทำไมเราต้องผ่านหนู
ฟังนะถ้าขอกับพระพิฆเนศโดยตรงมันเป็นกุศโลบายของทางวัดเขาถ้าขอโดยตรงนี่เหรียญบาทเหรียญสิบแบงค์ร้อยเลยจะจะไปวางไว้ตรงไหนล่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืมอืมอืม
ก็ต้องมี concept นิดนึงว่าในหนูมีขันนะทำท่าป้องนี่อ่ะพอขอเสร็จปุ๊บหยอดใส่ไปสลึงบาทสองบาทสิบบาทร้อยดึงบางคนทำสำเร็จกลับมาถวายเป็นแสนก็มี
ค่ะ อ่ะ แก้คงแก้เคล็ดก็ว่ากันไป
จะได้นำรายได้ส่วนนี้ไปสร้างปูชนียสถานไปสร้างเทวรูปอะไรให้คนเนี่ยได้มานมัสการกันต่อไป
ค่ะ อ๋อ
นี่คือกุศโลบาย
กุศโลบายของทางวัดนั่นเองแต่มันก็มีอีกนะอาจารย์วิธีที่จะขอกับเจ้าหนูตัวนี้
ถูกต้องครับ อย่างเช่น
เขาต้องมีการกระซิบแล้วพูดเบาๆทำไมต้องกระซิบทำไมเราไม่พูดดังๆเลยล่ะเขาจะมีการกระซิบว่าขอให้หนูรวยๆนะคะถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะอะไรเงี้ย
กระซิบ ว่า ไหนลองลองกระซิบสิ อ๋อ รางวัลที่หนึ่งอาจารย์เอาแล้วเอาเลขท้ายสองตัวไปก่อน
เออ <laughs> ทำไมเขาต้องกระซิบอะคะทำไมเขาไม่พูดดังๆกับหนูให้หนูได้ยินเลย
คืออย่างเงี้ยที่ต้องกระซิบเนี่ยบางคนไม่ได้เพียงแค่ขอเพื่อโชคลาภวาสนาแต่บางคนขอเนี่ยอย่างน้องเอ็มสมมตินะ
ค่ะ ค่ะ
ผัวมีกิ๊กสามีมีกิ๊กแต่จริงๆน้องเอ็มยังโสดอยู่ติ๊กต่างนะครับไปกระซิบถ้าไปกระโตนจะบอกคุณหนูขอให้ผัวหนูกลับมาเถอะโอ้โหรู้กันหมดเลยไอ้นี่
อ๋ อ อ๋ออายเขาอายเขา
โดนผัวสวมเขาก็ต้องกระซิบนะครับต้องค่อยๆกระซิบเรื่องบางเรื่องมันเป็นความลับหนูก็เลยค่อยๆพระพิฆเนศครับนี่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 น้องเอ็มผัวมีชู้อะไรเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อาจารย์พากย์การ์ตูนได้นะ
<laughs> นะครับก็นี่คือที่มาที่ไปของ
เพราะมันเป็นกุศโลบายทุกสิ่งทุกอย่าง พอเวลามีคนทำคนหนึ่งคนที่ต่อท้ายกันมาเนี่ย ก็จะเอาละทำตามเหมือนกัน
ครับ คราวนี้ก็เป็นอะไรที่ว่าแดดร้อนๆสนุกสนานด้วยทุกคนมาต่อคิวนะครับเพื่อที่จะ
ค่ะ อืม
ร่วมเอ่อร่วมเขาเรียกว่า
ค่ะ
ร่วมสนุกสนานกันด้วยแล้วก็ได้บุญได้กุศลด้วยตรงนี้
แต่อันนี้เอ็มขอนิดนึงได้ไหมอ่ะสำหรับเพราะว่ามันเป็นที่สาธารณะ
เชิญ ครับ
บางคนอาจารย์เขาขอนานมากอ่ะหนูก็ไม่รู้ว่าร้อยพันเรื่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วคนที่ต่อท้ายอยู่ด้วยการที่มันแดดร้อนเนี่ยมันสงสารคนอื่นบางคนเป็นคนแก่อายุหกสิบเจ็ดสิบไปยืนต่อแถวอ่ะเป็นลมก็มีนะอาจารย์นะ
ใช่ใช่ ใช่
เออเอาพอสังเขปดีกว่าไหม
พอสังเขปนะฮะ
สั้นๆกระชับกระชับเชื่อว่าหนูก็คงเข้าใจ
ครับ
ค่ะ
ก็เอาตามอย่างที่น้องเอ็มขอไปนะครับ <laughs> มีอะไรมาดักหน้า ที ซี ซี เอาเอง
ค่ะใครที่เคยไปไหว้พระพิฆเนศองค์นี้มาแล้วก็สามารถส่งข้อความมาบอกเล่าสู่กันฟังได้ไปแล้วมีความเชื่ออย่างไรบ้างสวยงามยังไงก็ส่งข้อความมาบอกกันได้นะคะที่
ได้ครับ
สี่หกสี่เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะพิมพ์ ที ซี เว้นวรรคก็ตามด้วยข้อความของคุณหรือว่าจะดูดวงแบบเจาะลึกกับอาจารย์เอตาเพชรเลยก็ได้
ครับบอกชื่อจริงนามสกุลจริงท่านเกิดวันจันทร์อังคารพุธอายุแค่นี้ชื่อจริงนามสกุลจริงเกิดวันจันทร์อังคารพุธถึงอาทิตย์นะครับแค่นี้เพียงพอแล้วนะครับคำถามนี้อาจารย์เอตอบให้เลย
ค่ะ ค่ะหรือว่าจะโทรมาก็ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม และที่สำคัญในวันนี้แฟนๆรายการหลายคนเนี่ยเรียกร้องมาเยอะเหลือเกินว่าอยากจะขอชมดวงตาอาจารย์ได้ไหมคะอาจารย์คะที่บอกว่าดวงตาเพชรอะไรเนี่ยมันเป็นจริงหรือเปล่า
ครับ เอาละสินะครับ หลายๆท่านนะครับก็หลังจากอาจารย์มาจากรายการทีวีนะครับก็
ค่ะ
ที ที ซี แล้วก็อีกหลากหลายหลากหลายช่องหลายๆคนก็โทรมาถามเป็นการส่วนตัวว่าอาจารย์คะที่ใส่แว่นตาเนี่ยมันมีนัยยะแอบแฝงอะไรกับตาเพชรไหม
ค่ะ อืม
นะครับอาจารย์บอกว่ามีครับอาจารย์ไม่ได้สร้างภาพเพียงแต่ว่าถ้าอาจารย์เปิดตาเนี่ยทุกคนนะครับจะต้องบอกว่าใส่คอนแทคเลนส์หรือเพราะว่ารอบดวงตาสีดำของอาจารย์เอนะครับจะมีรัศมีสีเทารายล้อมเฉกเช่นเดียวกันกับรัศมีของดวงอาทิตย์ รัศมีคู่นี้นะครับดวงตาคู่นี้ทำให้อาจารย์เอได้สามารถมองย้อนอดีตพิชิตอนาคตมองไปถึงอดีตชาติได้
ค่ะ
ดังเช่นคำทำนายหลายหลากที่เคยเออมาแถลง
อืม
ในรายการนี้แล้วว่าจะเกิดขึ้นอย่างเร็วมากอย่างครั้งที่แล้วก็บอกเลยว่าจะมีดารารุ่นใหญ่เสียชีวิต
ค่ะ
ทางอุบัติเหตุภาวนาชนะจิตนะครับก็ได้เออเป็นลมหน้ามืดแล้วก็ตกลงไปในคลองเสียชีวิตโดยอุบัติเหตุ
อืมอืม ค่ะ
พูดไม่กี่วันเรียบร้อยไปแล้วก่อนหน้านี้ก็เยอะนะครับ
ค่ะ
เอางี้แล้วกันนะครับประเดี๋ยวนะครับเบรกที่สอง อย่าไปไหน อย่าเข้าห้องน้ำนะครับอั้นเอาไว้ก่อนนะครับพลาดนิดเดียวไม่ได้เห็นดวงตาของอาจารย์เอแน่นอนครับเบรกที่สองที่เจอกันนะครับเดี๋ยวต้องจะเปิดให้ดู
ใช่แล้วค่ะ โอเคช่วงนี้เราพักเบรกกันแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกับอาจารย์เอตาเพชรค่ะ
นะครับ